สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Tanawarapron Doungsakun อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/4 เลขที่ 17 ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาพูดสำนวนสุภาษิตเกี่ยวกับการพูดค่ะ 1. ปลาหมอตายเพราะปาก หมายถึง การพูดพล่อยๆ ไปเรื่อยโดยไม่ยั้งคิด สุดท้ายตนเองก็ได้รับอันตราย จากผู้นั้น เป็นสำนวนสุภาษิตเชิงสั่งสอนให้ฉุกคิดก่อนพูด ไม่ควรพูดเรื่องที่อาจจะนำภัยสู่ตัวในภายหลัง เช่น ปิดผมก็ไม่กลัว ผมขายที่กำไรดีกว่าทำโรงเรียน คนที่พูดพล่อยๆ โดยรู้เท่าไม่ถึงการณ์ หรือพูดแสดงความอวดดี จนตัวเองต้องรับเคราะห์ก็เพราะปากของตนเอง สำนวนนี้มาจากปลาหมอที่อยู่ในน้ำมักชอบผุดขึ้นมาฮุบเหยื่อบ่อยๆ จนเป็นที่สังเกตของนักจับปลาได้ว่า ปลาหมออยู่ตรงไหน ก็เอาเบ็ดล่อลงไปตรงนั้นไม่ค่อยพลาด เรียกว่าปลาหมอตายเพราะปาก 2. ซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นาน หมายถึง การทำความดีไม่ต้องคอยระแวงใคร แต่หากคดโกงไม่สุจริตสักวันจะเดือดร้อน <coughs> เมื่อความจริงเปิดเผย ใช้เชิงสั่งสอนให้คนหมั่นแต่ทำความดี ซื่อสัตย์ไม่คดโกงใคร เพราะความซื่อสัตย์ทำให้คนเชื่อใจ มีคนนับถือ ไม่มีวันอดตาย มีคนคอยช่วยเหลือ แต่หากมีนิสัยคดโกง เมื่อถูกจับได้ย่อมไม่มีใครอยากช่วยเหลือหรือเกี่ยวข้องด้วย เวรกรรมมันมีอยู่จริง เราไม่ใช่คนกำหนด ไม่ต้องไปสาปแช่งใคร ให้บาปปากเรา เพราะสุดท้ายแล้ว กรรมใครกรรมมัน จะได้ไล่ทันกันเอง ซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นาน อย่าเห็นประโยชน์ส่วนตนมากกว่าส่วนรวม คนที่เห็นแก่ส่วนตัว จะไม่มีทางสำนึกในสิ่งที่ตัวเองไม่ได้เคยทำไว้กับผู้อื่น แต่จะจดจำไว้กับผู้อื่นกระทำ ใจเขาใจเรา 3. ฟ้าไม่สะเทือนสันหลัง หมายถึง อำนาจเบื้องบนหรือผู้ปกครองยังไม่ลงโทษทัณฑ์ ถ้าฟ้าไม่สะเทือน สันหลังก็ยังไม่รู้สึก เคราะห์กรรมหรือโทษทัณฑ์ร้ายแรงที่เกิดจากอำนาจเบื้องบนหรือผู้ปกครองเป็นต่อฟ้าเคืองสันหลังจึงรำพัน ดิฉันขอจบการพูดสุภาษิตเกี่ยวกับการพูดเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ